ก็โอเคนะครับผมก็ก่อนอื่นก็กราบสวัสดีพี่ๆน้องชาว YouTube เช่นเคย ก็วันนี้ก็สิบแปดไร่ครับดูอากาศดิ เจ้าของสองจิตสองใจจะเกี่ยวไม่เกี่ยว โทรมาหาแม่บอกต้องเกี่ยวแล้วล่ะรอไม่ได้แล้วครับกลัว บอกรถมีเท่าไหร่ขนไม้หมดว่างั้นนะ จัดให้ครับ นี่ก็อยู่กับอาจารย์ว่าวสองคน สิบแปดไร่ก็แป๊บเดียวครับผมถ้าฝนไม่ตกก่อนนะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาก็จะครึ่งวันแล้วทุกคน ไปเดี๋ยวผมไปขับคันนู้นก่อน พี่ว่าวเขาขับแม่แก่ไม่ค่อยคล่อง นาก็จะเดินเข้าไปตรงนี้อีกหน่อยครับ ไม่เท่าไหร่ไม่ไกลเท่าไหร่ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันที่นางาน แปลงนี้ แปลงนี้น่าจะเป็นหกหนึ่งครับผมถ้าจำ เอ่อเขาน่าจะหาไว้วันที่สามสิบเรื่อยผมจำไม่ได้แล้ว ก็เทิร์นหัวนากันครับ แล้วหลวงดีนะหกหนึ่งอ่ะ แกเป็นคนที่ทำหกหนึ่งขึ้นมากครับแต่คนเนี้ยประจำอ่ะ ทำข้าวพันธุ์อื่นไม่ค่อยไม่ค่อยได้เท่าไหร่นะแต่ถ้าหกหนึ่งอ่ะถ้าเนี่ยขนาดมีหญ้าลิกงลิเกนะ รวงก็พอได้ครับผม จัดว่าเหยียบเหยียบไร่ละเกียนอาจจะเป็นไปได้เลยนะ ผมว่า มันขึ้นอยู่ที่ว่าหญ้ามันจะเยอะหรือเปล่าตรงไหนไม่มีหญ้านี่โหเอือกเอือกเลยอ่ะ นี่ครับแปลงนาเขา ไม่หกหนึ่งก็แปดเก้าอ่ะตระกูลเนี้ยล้วงใหญ่ๆ เออ แอบเพราะเนี่ยมอไซค์เขาจะออกครับผม ก็เดี๋ยวจะกางอุ้มลงแล้วครับผม เดี๋ยวจะไม่ทันฝนฟ้า จัดไปแบบลั่นๆไปเลยอะ พอว่าพอ ถือว่าสีพอได้ครับผม แต่ว่าล่างๆมันจะเขียวอันบนมันจะนั่นอันนี้ล็อกนี้เขาก็ไม่ได้มันเขียวครับ น่าจะหวานคนละรุ่น อ๋อพอพอพอ เอาไงเอาไงดูที่เอาไงเอาไง เออเทหลังที่นะ แม่ยังจะเกลี่ยอีกนะ โอ้ใช้ได้อยู่อ่ะ เนี่ยจะเทอยู่แล้วเนี่ยเอา เป็นไง ใครเคยมีบ้างครับแบบแบบแบบว่าเป็นอย่างเงี้ยลูกน้องอ่ะ ขับได้อย่างเดียวอ่ะ <laughs> ชอบใจจริงๆว่ะ แต่เป็นผมเทไปเร็วนะ อย่างว่าเอากลัวข้าวจะข้าวทอครับก็รีไปหยังแต่ถ้าเราเทปุ๊บแล้วก็รีบไปโกย มันก็ไม่ไหลลงแล้ว ถึงไหลลงหน่อยๆมันก็ไม่เป็นไรครับผม อ่าดูดูดูเอาเอาเอา ไม่คล่องครับ ดูที่จะเทได้ไหมเอา ก็น่าจะได้ครับราคานี่นี่นี่เขียวเขียวนี่ เออต้องงั้นยังไง แต่เงี้ยผิดครับมันต้องเบนเบนปากออกไป จะทิมจะทิมดากอยู่เลยเนี่ย แต่ก็ได้ครับแต่ก็เทก็ได้ครับ ก็ไม่มีโอกาสได้ลงไปถ่ายแล้วครับทุกคนก็เหลืออันละหน่อยละหน่อยครับเหลือประมาณอีกสองอุ้มกว่า ก็น่าจะแล้ว พอแล้วเอา เออ จะล้นใส่หัวอยู่แล้ว ของเราจะเขียวหน่อยครับติดเขียวหน่อย ขยับอีกแก้ว ก็ติดว่าหกหกอุ้มเต็มๆนะครับผม อันนี้ก็ได้ครึ่งอุ้มเพราะว่าอุ้มอุ้มที่หกพี่เวาไม่ค่อยเต็มดีครับ ก็ผสมผสานกันก็เต็มพอดีหกอุ้มระดับสิบห้าเกียร์เนาะ ห้าเกียร์เพราะน้ำหนักมันดีครับหกหนึ่งจะเสร็จแล้วสบายใจครับเจ้าของนา ฟ้าเริ่มเปิดพอดี แจ๋ว ปกติเขาจะมีอันนี้ด้วยนะแต่ว่ามันเขียวอะ ตานี้ด้วยเผื่ออาจจะไปไม่หมดครับสิบล้อ ก็ถ้าใครชอบวิดีโอนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เจอกันใหม่ อี พี หน้ารายละเอียดยังไงก็ เดี๋ยวลงไว้ที่หน้า YouTube นะครับผม